วันนี้มาถ่ายงาน Presentation Interview ครับ เราจะจัดไฟจากแบบนี้ ให้เป็นแบบนี้ครับ ทีมเราใช้ไฟทั้งหมด 6 ดวงครับ เริ่มจากดวงที่ 1 ไฟแต่งฉาก เราจะปรับอุณหภูมิสีเนี่ยให้เป็นโทนอุ่นนะครับ แล้วก็ทำเป็นลำแสงเนี่ยพาดฉายมาที่กำแพงแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มมิติให้ฉากไม่ให้มืดเกินไปนะครับ ดวงที่ 2 ไฟ main ครับ จะอยู่ฝั่งเดียวกับแสงที่แต่งฉากเมื่อสักครู่นะครับ เพื่อให้ทิศทางของแสงเนี่ยมาจากทางเดียวกัน ดวงที่ 3 ไฟ fill ครับ เปิดเงาเพื่อไม่ให้ด้าน shadow เนี่ยจมลึกเกินไปนะครับ ดวงที่ 4 เป็นไฟ ambient ครับ ดวงนี้เราจะปรับอุณหภูมิให้เป็นสีฟ้านะครับ เป็นสีคู่ตรงข้ามกันทำให้มิติเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้เราจะเปิดเบาๆนะครับ ไม่ให้ไฟสีฟ้าเนี่ยเข้มจนเกินไป แล้วก็ดวงที่ 5 ครับ เป็นไฟ hair light จากด้านบนนะครับ เป็นไฟ panel เพื่อเปิดมิติผมนะครับ สร้างมิติที่ตัวแบบด้วยนะครับ แล้วก็ดวงสุดท้ายครับ ดวงที่ 6 เป็นไฟ backlight ครับ ยิงเป็นเฉดจากด้านหลังเพื่อให้ตัวแบบเนี่ยมีมิติกระโดดออกมาจากฉากหลังมากขึ้นครับ ท่านไหนที่สนใจจะทำรายการพอดแคสต์ไลฟ์หรือ Presentation Interview นะครับ สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ หรือจะกดติดตามเพื่อชมเทคนิคการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอก็กดติดตามพวกเราได้ทางโซเชียลมีเดียได้เลยนะครับ พวกเราทีม Choot Choot สวัสดีครับ